สวัสดีครับพี่น้องป้องไปนะครับ สู่ขู่ทุกคนนะครับผม เมื่อนี้มีโอกาสดีๆครับผมเมื่อนี้มาเที่ยวปีใหม่อยู่บ้านแม่ครับผม ก็เลยพาพี่พาน้องนะครับนี่ พาพี่พาน้องมานอนไห้นอนนาครับเมื่อนี้เบิ่งบรรยากาศงามๆครับผม
เขาดาวรอเขาดาว
มาเข้าดาวครับพาเข้าดาวครับผม นี่ครับมานอนไห้นอนนาเมื่อนี้เหรอ
มื้อนี้วันที่อะไรเออสามสิบเอ็ดเนาะ
สามสิบ
สามสิบ
เอาสามสิบ
สามสิบ
เมื่อนี้นะครับวันที่สามสิบ
เตรียมรอเขาดาว
สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเมื่อนี้ มานอนไห้นอนนาครับ
เออเราก็บอกสามเอ็ดแล้วเออมันจะได้เข้าเพราะพรุ่งนี้เราไม่ได้มา
บรรยากาศดีๆครับผม นี่ครับมา สาป่าอยู่หน้าแม่ครับผมนี่สาป่าอยู่หน้าแม่ มื้อเช้าบุญแล้วครับต้องสิได้เก็บครับผม อันนี้ก็อีกทีมงานหนึ่งครับผม ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งครับที่ ได้ป่าขึ้นมาเนี่ยครับบางตัวก็มาเฮ็ดอยากเฮ็ดกินกันครับผมนี่ นี่ครับ
ได้มาหลายตัวอยู่ครับ
บรรยากาศหนาวๆครับผม
บางตัวก็ไปซื้อตลาดมาเพิ่มมา
จำป่าแล้วจำป่าเด้อ เดี๋ยวมื้ออื่นพุ่นเลยครับ อีกเทื่อนึงครับมื้ออื่น ก็สิมาถ่ายทอดให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับตอนเก็บป่าอีกเทื่อนึงเนาะ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งบรรยากาศครับผม นอนไห้นอนนาครับสมัยก่อนผมก็นอนจังซี่แหละครับ เฮ็ดไห้เฮ็ดนา โอ้ได้ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องปลา ได้ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งครับกับสิพร้อมคิวต่อไปครับนี่แหละคิวต่อไปกับสิลงกล่องนี่แหละครับผม นี่ละ ปลากะใส่กำลังกินครับผม นี่แหละครับหลังจากน้ำท่วมใหม่ๆน้ำท่วมแล้วน้ำลงก็สิมีป่าขังอยู่ในบ่อนี่แหละครับผม นี่แหละครับบ่ออยู่ในนี่ครับมันอาจจะอาจจะมองไม่เห็นครับเพราะว่ามันกลางคืนครับมันมืดแล้วเดี๋ยวมาอื่นเดี๋ยวผมเสเบิ่งอีกเทียนึงเนาะ
ปลารุ่นเดียวกันหมดเลยตัวนี้
เอาออกแม่เอาออกแม่
ปลารุ่นเดียวกันหมดเลยตัวนี้เนาะ
ป่ารุ่นเดียวเลยกำลังเป็นนุ่มเป็นเป็นสาวนี่แหละ
เออ โอ้งามเลยปลาขนาดนี้
ผมงามครับผมงาม
น้ำมันใหญ่แปะสะกำลังแสบ
น้ำธนรสครับมืออื่นรถนี่แห้งสิหลายก็นี่ครับมืออื่นจับสนุกเลยครับผม อย่าด่ามานะครับมันเป็นของกินของซุ้มอีสานเฮาครับผม แต่พอแต่แม่กับพากินแนวนี้แหละครับ อย่าด่ามาเด้อครับผม ก็มาสาป่านะพร้อมแล้วก็
มื้อเช้าลงมากินพี่เรามื้อเช้า
มีลิ้นลิ้นงัวครับผมพอดีเทศกาลเพิ่นมี มีการล้มงัวด้วยครับก็ได้ลิ้นงัวเพิ่นมาก็เอามาย่างอยู่ให้อยู่หน้าพี่แหละครับ กับบรรยากาศลมเย็นๆ
ตอนนี้ยังเผาป่าบ่เนี่ย
นี่ เผาป่าก็มีครับเผาป่าก็มีครับผมบรรยากาศโคตรฟินเลยครับ อันนี้ก็ใส่พญานาคคอแปดครับผมดูดน้ำอยู่ครับ มืออื่นพร้อมเก็บป่าอยู่ครับผม นี่ครับลูกหลาน
ตัวพร้อมเก็บปลาค่ะ
นี่ครับกางเต็นท์ไว้ เต็นท์นี่ก็สำหรับ คนนอนเป่าป่านะครับนี่เต็นท์เนี่ย
มันจะได้นี่
บรรยากาศดีแห้งครับผมลมเย็นๆอยู่เมืองหลวงก็ว่าบ่เห็นดวงดาวนี่ครับนี่ครับบรรยากาศดีแห้งครับผมบนท้องฟ้า มีดาวงามๆบรรยากาศเย็นๆ
ยกแล้วนั้นยกแล้วนั้นยกแล้ว ยกแล้วยกแล้ว
เฮ้ยโบนัสเยอะพรุ่งนี้ถาดสองถาดนะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ต้องสาสองถาดแล้วนะ
เออสองคนแสนละโบนัสออกอ่ะ
พรุ่งนี้ต้องสองถาดแล้ว โอ้บรรยากาศดีแห้งพี่น้อง มื้ออื่นพอกันครับผมอีกคลิปนึงครับตอนเก็บปลาครับผม มื้ออื่นพอกันอีกเทื่อนึงครับ
เนี่ยพอน้ำ เฮ้ย ทำไม วันนี้ขึ้นผิดตัวต้องหันล่ะ
โอเคครับผม อื่นพอกันครับสวัสดีครับผม
เออ